วีนาปวีนาสิงห์ องค์ใหญ่ MUT มีโอกาส 70% นะครับ บางคนก็กลัวแพรวนิชหรือกลัวอีกหลายๆคนนะครับ กลัวได้แต่อย่า กังวลขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอธิบายให้ฟังนะครับ ขอบคุณแฟนคลับวีนานะครับ ที่ส่ง Super Thanks ให้ผมนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนช่องนะครับ โอนเงินที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์นะครับ หรือ Super Thanks ให้ก็ได้นะครับ ขอบพระคุณอย่างมากนะครับ ผมเชียร์วีนานะ อาจจะมีช่วงหายไปบ้างเพราะต้องทำมาหากิน แต่เรื่องเมืองคานนี่ก็ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ ทีละประเด็นนะครับ อย่าง ของกรุงเทพนะไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ แต่ผมก็ชอบเอ่ยชื่อเขาเลยอย่างมีเนี่ย ผมชอบมีเขานะ แล้วบางคนไปโยงว่าตอนกชบกชเบลเนี่ยนะมีเขาผมว่าไม่เกี่ยว นะครับบอยเขาน่าจะเรื่องของเขาเอง นะครับ แล้วตอนนี้มีเขาเหมือนจะดันแพรวนิชแล้วเขาจะนั่นหรือเปล่า ก็มีคนบอกว่ามีเขาก็เชียร์วีนาเหมือนกันนะโอเคแน่นอนเขาต้องเชียร์ลูกสาวเขามากกว่าแต่วีนาก็คู่ควร แล้วที่สำคัญคือยังไงรู้ไหมครับ มีเขาก็ทำธุรกิจ เขาลงทุนมาตรงนี้ ถ้าวีนา ได้เนี่ยนะผมมองว่ามูลค่าของ MUT มันจะเพิ่มขึ้นนะ ถูกไหม แล้วพอมูลค่า MUT เพิ่มขึ้นเนี่ยมีเขาเป็นสปอนเซอร์เขาก็ได้ชื่อได้เสียงไปอีกถูกไหมครับแล้วเขาอาจจะให้วีนามาไลฟ์นู่นนี่นั่นอีกก็ได้อีกถูกป่ะ ส่วนแพรสมมุตินะแพรจับมือโอ้โหก็ได้เป็นรองหนึ่งเลยนะ ถูกป่ะแล้วปีหน้ามีเขาอาจ จะต่อสปอนเซอร์แต่ผมว่าเงินมันก็เยอะอยู่นะแต่ผมเชื่อว่าบอสมีวิธีทำให้มีคุ้มอ่ะมีต่ออีกปีหนึ่งมีอาจจะไปเอาปีหน้าก็ได้เจสซี่อาจจะมาลงกับมีก็ได้ใครจะรู้ว่า แล้วอาจจะได้มง MU ก็ได้มง MU เดี๋ยวต้องวิเคราะห์อีกนะแต่เดี๋ยวค่อยอีกคลิปต่อไปนะครับ แต่ยังไม่ทำตอนนี้นะเพราะว่าผมมีหลายคลิปจริงๆตอนแรกเตรียมแต่มันเยอะอ่ะใช่ไหม อ่ะ คือสุดท้ายเนี่ยอาจจะได้2ปีเลยนะ วีนาก็ได้มง3ไปด้วย เจสซี่ก็มง4ก็เป็นไปได้นะมีไม่ต้องรีบและแม่มอร์ฟีนก็ผิดหวังมาตลอดให้เขาได้บ้าง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ต้องกังวลเรื่องมีขนาดนั้นนะมีเขาน่ารักนะผมชอบมีนะไปดูตั้งหลายทีนะแต่ผมเชื่อว่า มีเขาก็รักวีนานะอาจจะรักลูกสาวเขามากกว่าแต่คิดสลาตะแล้วนะบวกกับมี แน่นอนไม่รู้ว่าใครมาก่อนกันนะคือมีก็เพิ่งมาดังปีที่แล้วนะแม่มอร์ฟีนดังมาก่อนแต่ไม่รู้ใครเข้ามาก่อนแต่กันนั้นเนี่ย ผมก็เลยมองว่า มีเขาไม่รีบอะแล้วเขารู้นะแล้วที่สำคัญคือวีนามา ก็อาจจะเพิ่มมูลค่าให้ธุรกิจของเขาก็ได้เขาเป็นสปอนเซอร์อย่างนี้ใช่ไหมบอสต้องจัดให้เขาเต็มๆอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ แล้วก็ อ่ะทีนี้หมดประเด็นนี้ไปนะครับ แล้วมันอาจจะมีตัว top มาอีกไหมก็มาก็ต้องสู้อาร์ตี้พูดดีนะผมก็ไปแบบดูอาร์ตี้นะ <laughs> ขำบอสที่บอกว่า เนี่ยวีนา ให้มาเป็นนักข่าวภาคสนามใช่ไหมเดี๋ยวเขาไปทำแต่วีนาแต่จริง แต่อันนี้บอสแซวเล่นนะอาร์ตี้บอกไม่มีปีไหนที่ไม่ยากนะจริงป่ะ และที่ยิ่งยากก็ยิ่งสนุกนะแต่ผมเชื่อว่าวีนา 70% มา แล้วผมก็ต้องขอไม่เชิงว่าถอแล้วผมทำคลิปบอกว่าภูเก็ตใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมมองว่าจริงๆผมก็คิดไว้ตรงนี้เหมือนกันนะว่าแม่มอร์ฟีนอาจจะไม่เก่งในการแบบ กลยุทธ์อะแต่แม่มอร์ฟีนบิวสร้างกระแสให้นางงามเก่ง นะครับแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญคือเมืองคานนี่แหละผมว่าคุ้มมากและแม่มอร์ฟีนมองถูก คือแต่ว่าแม่มอร์ฟีนจะใช้งานวีนาได้แป๊บเดียวได้ทุนคืนหรือเปล่าไม่รู้เผลอๆก็ได้นะไม่แน่ถ้าวีนาเจ๋งจริงๆนะแต่ผมว่าแม่มอร์ฟีนเขาไม่ได้คิดเรื่องเงินมากแล้ว ผมว่าบางทีชื่อเสียงก็หากินได้นะเป็นคนปั้นวีนาใช่ไหมถ้าวีนาเกิดดังนะยูนิเวิร์สปุ๊บอะแม่มอร์ฟีนก็อาจจะได้ไปด้วยก็ได้ไง นะแต่โอเคเราไม่ต้องไปวิเคราะห์ไกลขนาดนั้นเอาเป็นว่าตรงนี้มันสร้าง แล้วผมว่าส่งผลกระทบหลายอย่างนะหรือผมดูวีนามากไปไม่รู้นะ คืออิงฟ้าไปก็ดี ก็ได้วีนาไปก็ได้กระแสใช่ไหมครับแล้วพรฟ้าทำไมถึง <laughs> อยากขอโทษบอสอะ กระแสมันเริ่มมาหนึ่งนะ MUT 2ผมมองว่าเมืองคานก็สำคัญนะไอ้อิงฟ้าดูไปแล้วบอสก็ไปเตรียมคือคล้ายๆ อิงฟ้าก็มีโปรเจกต์ต่อเนื่องบางคนบอกว่าอิงฟ้าไม่ได้ต่อยอดก็หากินเดิมๆตอนนี้ไม่เดิมๆแล้วนะแถมไปเมืองคานแล้วอาจจะต่อยอดอีกคือได้ไม่ได้ไม่รู้แต่บอสมีการสร้างมูลค่าถูกไหม ถึงแม้เป็นสปอนเซอร์ก็เหอะแต่ผมมองว่าบอสเขาก็วางกลยุทธ์นู่นนี่นั่นของเขาอะ ถูกไหมครับ อ่ะ วีนาอาจจะยังไม่ได้งานแต่ผมว่าเดี๋ยวได้มีคนจับตานะเสริมอีกหน่อย นะครับ แต่กระแสมันติดแล้ววีนาเป็นแค่มงจังหวัดถูกไหมเขาก็พูดกันซึ่งผมว่าตรงนี้พรฟ้าประเมินละปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยมา แล้วทีนี้เกมมันเป็นอย่างนี้ พอมันยิ่งมีอิทธิพลเข้าใจไหม มันก็ยิ่งมีมูลค่าถูกไหมถ้านางงามมีอยู่ไม่กี่คนน่ะอย่างก่อนหน้านี้ผมยังกลัวเลยนะ ถ้าวีนาได้มงแบบ มา คือโค้งเดียวจบก็จริงแต่ถ้าไม่มีคู่แข่งเยอะเนี่ยนะมูลค่าของ MUT โดยรวมมันก็ลด มูลค่าของวีนาอาจไม่ลดแต่มันก็เพิ่มได้ไม่เยอะไงคือแบรนด์สนับสนุนคนคนสนับสนุนแบรนด์เข้าใจไหมแต่ก็กลับไปคำเดิมทุกคนก็บอกว่าไม่สนอยากจะได้มาง่ายๆแต่อย่างที่อาร์ตี้บอกกันมันไม่มีง่าย มันไม่เคยมีง่าย ถูกไหมครับแต่ยังไงวีนาก็นำนะแล้วก็กลายเป็นเมืองคานเป็นบัตรเด็ด แล้วอย่าคิดว่าบอสไป กับอิงฟ้าแล้วเขาไม่มาดูนะเขาไม่ให้ค่าว่าวีนาจะได้ไหมไม่มีเขาให้ค่านะเขายังมีแซวหรือว่าให้กลับมาได้แล้ว บางคนก็ไปแซวว่าแบบกลัวจะแซงหน้าลูกสาวผมว่าไม่ใช่หรอกเขาก็เป็นมุกไงคือบอสต้องมองบอสนะบอสเขาเก่งในการสร้างกระแสป่ะการไปแซวแม่ชีแม่ฟีมันก็เป็นกระแสขึ้นมาอีกเห็นไหมบอสเขาต่อเนื่องไปเรื่อยๆไงแล้วเขารู้บอสเนี่ยนะ เขาประเมินค่าสิ่งต่างๆได้ดี ถูกไหมครับว่าคนนั้นจะได้เท่านั้นเท่านี้เข้าใจไหมอย่างอิงฟ้าเขาก็ดันสุดเพราะเขามองแล้วว่าโหแบบมันต่อยอดได้ เขาก็ประเมินแล้วว่าวีนาต่อยอดได้แล้วสังเกตไหมวีนาตั้งแต่ยังไม่ได้ประกวดจังหวัดบอสเขา อาจจะต้องจำจี้จำชัยเรื่องคนนั้นคนนี้บางคนไปบอกว่าบอสกีดกันคนเก่านู่นนั่นผมมองว่าบอสอ่ะ เขาต้องการเซต วีนา ก็จะมาไม่มีปัญหาไม่ให้มีนู่นนี่นั่นเลยอะ อย่างเงี้ยสมมุติแบบ อย่างที่มีข่าวนะที่ต่างประเทศนะที่เวียดนามนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยบอสเขาต้องการเซตทุกอย่าง นะเพราะเขาเตรียมจะปั้นวีนาไง แน่นอนเขาก็ต้องพูดในมุมหนึ่งว่า อย่าไม่ตัดสินใจมงเพราะถ้าตัดสินใจไปแล้วหนึ่งคนก็หาว่าล็อกดิสองมันก็ไม่มีใครมาประกวดสาม มันก็ไม่กระตุ้นความกระหายไงแน่นอนเขาก็มีเปิดใจเลือกสำหรับคนอื่นคือตอนนี้ผมเดานะขอโทษบอสที่ล่วงละเมิดนะ วีนาตั้งไว้แล้วว่าได้ ถ้าไม่มีคนอื่นมาหักล้างเข้าใจไหมเข้าใจความต่างไหม ถ้ายังไม่ตั้งใครเลยบอกให้วีนาเป็นเต็งหนึ่ง กลับตั้งไว้แล้วถ้าไม่มีใครมาหักล้างผมก็ตั้งไว้แล้วเพราะไม่มีใครมาแล้วมันเหนือกว่านะคือถ้าไม่มีใครมาหักล้างได้ก็ตั้งวีนาเหมือนกับผมมองนะว่ากฎเฉเบเพราะ เขาเห็นจุดหนึ่งเขาก็ตั้งไปแล้ว ถ้าไม่มีใครมาหักล้าง เข้าใจไหมมันคือการตั้งไว้แล้วแต่คุณก็ต้องทำสม่ำเสมอนะ อย่าง6 ล้านเนี่ยผมคิดว่า ไม่มีใครมาหักล้างแต่ก็ยังพร้อมหักล้างเรื่อยๆถ้าเกิดมีมันก็มีคนอื่นเด่นนะอย่างเชอเอมเงี้ยแต่พอ6 ล้านนี่ผมว่าจบแล้วตั้งแต่วันนั้น นะ คือแต่วีนาไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวเงินนะมันได้ไปแล้วแต่ไอกระแสของคานแล้วจะต่อยอดจากกระแสของคานยังไงแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมมองว่าอย่างนี้นะสามประสานชี่ฟิน ตอนนี้ผมถอนคำพูดนะภูเก็ตนี่แหละและเพอๆนะผมว่าบอสเป็นคนหินด้วยก่อนหน้านี้ก็มีคนเหมือนกับบอสทินที่บอกให้เลื่อนภูเก็ตถูกปะ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะกลัวจะโดน คอรหาเพราะมันมงทั้งภูเก็ตมงใหญ่ของ MGT แล้วจะมา MUT อีกใช่ไหม อาจจะไม่ได้บอสอาจจะไม่ได้นั่นนะแต่มันอาจจะมี sense อะไรบางอย่างด้วยไง แล้วแบบมันก็เกิดจริงๆไง เขาจะมาตอนเนี้ย ถึงแม้สมมุติว่าไปภูเก็ตแล้วกลยุทธ์ดีนะแต่ผมมองว่ากลยุทธ์ก็ต้านกระแส ของวีนาไม่ได้คือตอนนั้นน่ะ แม่ แม่มอร์ฟีนถึงแม้จะพลาดมาหลายปีนะแต่มันก็มีสาเหตุต่างๆนะ แล้วที่สำคัญคือแม่มอร์ฟีนยังไม่เคยได้เบอร์ใหญ่ขนาดนี้ไง คือยูเวอร์เฟิร์นกับชื่ออะไรนะมะปางผมว่าสวยนะและผมชอบและผมตี มองว่าเดี๋ยวเขาต้องมาประกวด MUT แต่ถ้าเทียบกับวีนา ก็ต้องยอมรับว่าวีนาเขาเบอร์ใหญ่จริงๆถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้เบอร์ใหญ่แล้วมันได้เปรียบไปแล้วแล้วเผอิญ3คนนี้เขาทำงานเข้าขาและเขาส่ง คือเขาสร้างกระแส คือผมมองว่าถ้าแม่ฟินคนเดียวนะถึงแม้จะคิดไม่รู้ใครคิดนะกลยุทธ์ไปเมืองคานแต่มันยังไม่ลงตัวขนาด3คนนี้ไงแล้วพี่เอสไปแก้ชุดส่วนเรื่องชุดวีนานะ ชุดที่ไปแก้อะไรต่างๆนะที่แต่เสียดายตรงนั้นเขาลบคลิปไปแล้วนะ ไม่รู้ใครดูใคร save กันบ้างมาแชร์กันบ้าง ที่พี่เอสเขาพูดอะ ตรงนั้นอะ เห็นไหมเขามีทีมงาน <laughs> เขาไปรู้จักคนที่มาแบบอะไรนะ มาตัดเย็บชุดแม่ผมโอ้2 ชั่วโมงทำทันเหรออะไรเงี้ยแม่ผมก็เป็นช่างเสื้อเก่านะแต่โอเคแต่นั่นแหละเห็นไหมมันลงตัวพอดีไง แล้วชุดนั้นผมว่าสวยนะสะกดจิตหรือเปล่าก็เหมือนกึ่งๆแต่ผมว่าไม่ใช่ผมว่ามันสวย นะครับมันสวย เอาว่าทั้งหมดลงตัวมันบิวมาดีไงแล้วผมเชื่อว่า ด้วยสามประสานฟินชี่เอสเนี่ยเดี๋ยวเขาจะ มีหมัดเด็ดออกมาเรื่อยๆผมว่าอย่างน้อยเดือนละครั้งนะแล้วมันจะสร้างกระแสจนบอสปฏิเสธไม่ได้ คือเข้าใจไหมว่า วีนามันต่อยอดได้เยอะจริงๆสปอนเซอร์หรืออะไรต่างๆคือผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ คือ ถามว่า ไม่อยากจะเปรียบเทียบนะแต่เอาไว้ว่ายอดขายมันก็มีคนที่ยอดขายได้เยอะเผลอเยอะกว่าวีนาด้วย ถูกไหมเพียงแต่เขาไม่ได้ทำแคมเปญ10 ล้านแต่ถ้าเกิดเขาเอาเฉพาะตอนนั้นนะอาจจะได้เยอะกว่านะ แต่ว่า วีนาก็ถือว่าเยอะแต่สุดท้ายถ้าแข่งกันวีนาอาจชนะก็ได้นะไม่ได้พูดเอาใจแฟนคลับนะแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันสูสีกันแต่วีนาอาจแต่เขาเล่นละครได้วีนาไม่รู้แต่ว่าผมว่าวีนาด้วยชื่อเสียงด้วย อื่นๆนะผมว่ามันสั่งสมมานานแล้วมัน แล้วผมคิดว่าเอางี้ละกันผมมองนะว่าเอาเฉพาะ3คนนี้ก่อนผมว่า <laughs> ไม่อยากจะพาดพิงผมว่านางงามของทางนั้นนะ ทางนั้นเนี่ย ไม่รู้เขาเลือกคนมาดีหรือเขาสร้างอะไรบางอย่างดีผมว่า3คนนี้เอาง่ายๆคือแอนโทเนีย เจสซี่และวีนานะผมว่าจะเกิดได้ไกลถ้าอยู่ในเบอร์มอสนะจะหากินได้เยอะคือ3คนนี้เขามี ผมเรียกว่า charisma ส่วนตัวมั้ง มันเป็น inner อะไรของเขาเนี่ย ที่ยูเวอร์เฟิร์นพูดเลยนะมันเด็ดอ่ะ แล้วผมคิดว่ามันแบรนด์มันทำให้แบรนด์มันชัดอ่ะและการแบรนด์ที่จ้างไปปุ๊บเนี่ยยอดขายก็ส่วนหนึ่งนะแต่ผมมองว่าแบรนด์เขาจะได้พลังบางอย่างของ3คนนี้ไปไงเพียงแต่คนนั้นเขาปั้นไม่ค่อยเป็น คือไม่ใช่ปั้นไหมครับเขาไปเอาไปหารายได้ได้ไม่เก่งเท่าบอสอะผมเลยมองถ้าอยู่ในมือบอสนะ วีนาจะโคตรทำเงินเลยนะ ได้ยิ่งไปเมืองคานมาแล้วนะไอ้ที่เมื่อกี้บอกว่า180ล้านเซวีนานะแล้วบอกวีนาจะทำเงินพันล้านนะ คือมันอาจจะพูดเวอร์ไปหน่อยแต่ผมก็เชื่อว่าเผลอๆมันทำได้จริงๆนะ แต่ประเด็นคือที่น่ากลัวอีกอันหนึ่งคือ แต่บอสไม่ได้ถือหุ้น MU มากขนาดนั้นนะมันจะคุ้มไหม หมายถึงว่าเงินที่มันส่งกลับมาหา MGI มันจะได้คุ้มไหมแต่อันนั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้เรื่องมงสามเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ผมว่า MUT เนี่ยยังไงบอสได้ฉ่ำๆอยู่แล้ว ถ้าได้วีนานะ นั่นแหละ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าวีนาก็อาจจะได้โฆษณาไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ แต่ผมมองว่าบอสเขามีวิธีอะผมอธิบายไม่ถูกมันเป็นความรู้สึกลึกๆอะว่าวีนาครบเครื่องทุกอย่างอันนี้ไม่ใช่สะกดจิตนะ แบบรอยยิ้มความแบบ ความเป็นเซเลบ อาจจะมองยังไงก็ได้3คนนี้แหละแอนโทเนียเจสซี่และวีนาในความเป็นเซเลบแต่วีนาแต่เจสซี่เนี่ย เขาสร้างแบรนด์ของเขาเพราะว่าเขาเป็นคนสนุกไง แต่วีนาเขานิ่งๆเงียบๆไปหน่อยไงมันเลยไม่นั่นแต่ถ้ามีคนปลุกดีๆนะคุณสังเกตไหมตั้งแต่มากับบอสเนี่ยมันปลุกหลายๆอย่างขึ้นมาขายของ10ล้านอะไรต่างๆนะคนบอกว่าหลังประกวดมันอาจจะไม่ได้ยอดแต่ผมเชื่อว่ายอดอาจจะไม่ตกมากนะ หรือตกไปสมมติตกไป 50% ก็ยังเยอะอยู่ดีนะแต่ผมมองว่าเรื่องการสร้างแบรนด์เนี่ยนะ charisma ของวีนาเนี่ย บวกกับมูลค่าเพิ่มหัวคิดไอเดียของบอส connection ต่างๆเผลอๆนะบอสจะให้แม่ชีมาช่วยบิวอีกตามโอเคแต่จริงๆอ่ะบอสก็นั่นเองมันคงไม่ไปแทรกกันแต่ผมเชื่อว่าแม่ชีแม่ฟินแล้วก็พี่เอ็ดเนี่ยบิวมาดีมากๆนะครับผมบอกว่าจุดเปลี่ยน ที่ทำให้วีนายากที่จะปฏิเสธผมคือเรื่องคานนี่แหละ มันสำคัญมาก นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยคำกล่าวของแม่ชีแล้วกัน ไอ้มิฟินนะที่เขาบอกว่า เขาอะไรนะ แม่ฟินนี่เขาบอกว่าเนี่ยนานๆจะมีนางงามเบอร์ใหญ่แล้วไม่รู้จะมาอีกเมื่อไหร่นะดังนั้นเนี่ยเขาก็บิวเต็มที่นะแล้วบอสก็อาจจะมองกันเหมือนกันนะ คือความเป็นเบอร์ใหญ่นะมันไม่ใช่อยู่แค่องค์การนางงามผมเชื่อว่ามันต่อยอดไปสู่อันอื่นได้เยอะ นะครับ นะแล้วบอสก็เห็นมูลค่าของนางงาม คือธุรกิจนางงามไปต่อยอดธุรกิจบอสบอกว่าแต่โอเคอันนี้เป็นอาจจะเป็นการปั่นกระแสด้วยส่วนหนึ่งเขาบอกชาลอตต้องมากวดอีกครั้งนะซึ่งผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยทั้งหมดนะแต่บอสพูดประโยคนี้เขาบอกว่าการได้มงใหญ่เนี่ยมาเป็นต่อ title ให้ต่อยอดได้เยอะ เข้าใจไหม แปลว่า วีนาที่เป็นเบอร์ใหญ่อยู่แล้วในวงการนางงามเนี่ยถ้ามาได้มงใหญ่เนี่ยมันก็จะยิ่ง เด็ด ยิ่งต่อยอดได้เยอะบวกกับ story ของบอสพูดถึง story ของชาลอต story ของวีนาคือแพ้มาตลอด3ครั้งเพื่อจะมามงใหญ่ครั้งเดียว แต่ถ้ามันไปไกลกว่านั้นนะแล้วมงใหญ่ MU เนี่ย จะเท่ากับตบหน้าแบบคนเก่าๆที่เขานั่นใช่ไหมวีนาแพ้3ครั้งแต่เขาได้มงใหญ่เลยทีเดียว แล้วไงอ่ะหมายถึงมง MU อ่ะแล้วไงอ่ะ โอ้โหมันจะไปไกลเยอะนะแต่นั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะย้ำอีกทีหนึ่งโหนี่ผมหลังๆจะทำคลิปสั้นนะแต่พอมาวีนาเนี่ยพูดโม้ซะเยอะเอาเป็นว่าอยากสนับสนุนช่องโอนเงินที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับหรือ Super Thanks ก็ได้นะครับขอบพระคุณล่วงหน้า ทิ้งท้ายเรื่องแม่ชีแม่ชีเหมือนจะมีบทบาทน้อยแต่ผมว่ามีบทบาทเยอะ3คนนี้กลมกล่อม แม่ชีไปรับงานแล้วโดนบอสติงแต่ก็ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยนะการที่มาตรงนี้ปุ๊บอะมันแก้ไขตั้งแต่ตอนแรกอะไรเงี้ยอันนี้แปลลบเป็นบวกแม่ชีที่ผมประทับใจเขา เป็นสายกึ่งๆโซเชียลหรือว่าแบบละมุนละไมเป็นเหมือนแม่ เข้าใจไหม คือพี่เอสเนี่ยกลยุทธ์ดีแล้ว taste ดีนะแม่ฟินเนี่ยเขา เล่นใหญ่เก่งนะเขาถนัดในการเล่นส่วนแม่ชีเนี่ยเขา ถนัดในการดูแลทนุถนอม นะคือผมประทับใจตอนที่เขาตอนนั้นทำไมผมก็ไปบ้าดูนางงามเยอะนะเพราะฉะนั้นที่ผมก็ไม่ได้เชียร์ชื่อเลยนะ โซน่าโซแบมกับ หมอแจนนะตอนนี้มาเชียร์หมอแจนนะแล้วก็เริ่มเชียร์โซแบมนิดหน่อยถึงแม้จะมงไปแล้วนะเขาบอกว่าเขาจะต้องเขามงจังหวัดลำพูนกับลำปางเขาต้องพาไปดูกับท้องถิ่นไปเจอท้องถิ่นเพื่อซึมซับบรรยากาศของความเป็นจังหวัดอันนี้คือความละเอียดอ่อนโยนของแม่ชีซึ่งผมเชื่อว่าเขาจะ เสริมตรงนี้ของวีนานะวีนาเป็นคนละเอียดอ่อนแล้วแต่ว่าตรงนี้จะช่วยโดยเฉพาะผมมองว่าเมื่อ วีนาเผชิญประกวดเนี่ยมันอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่กระทบใจ แม่ชีจะช่วยตรงนี้ได้เยอะนะเพราะงั้นสามภาษานี้ลงตัวนะมีนามงใหญ่ คุยไปคุยนาเนี่ยตอนแรกผมให้ 70% นะ วีนามงใหญ่โอกาส 80% MUT นะครับถึงแม้จะมีคู่แข่งแต่มันไม่มีปีไหนที่ไม่ยาก จำคำของอาร์ตี้ไว้นะแต่มีวีนาฝ่าไปได้นะยากจะมีคนต้านนะครับ โดยเฉพาะจุดเปลี่ยนสำคัญคือคานและก็10ล้าน10ล้านนี่จุดเปลี่ยนแรกจุดเปลี่ยนที่2คานและผมว่าจะมีจุดเปลี่ยนที่3ซึ่งทำให้วีนายากที่จะต้านนะครับมงใหญ่นะครับสมใจนะครับที่รอมานาน 7-8 ปีนะครับสวัสดีครับมงใหญ่ MU ด้วย ครั้งที่74มงใหญ่ MU มง3วีนาปวีนาซิงนะครับสวัสดีครับ